ครับ DIY อะไหล่นักสร้างนะครับ วันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยไป 2 คันนะครับ คันนี้จะเป็นของพี่ที่อยู่อ่างทองนะครับ ส่วนอันนู้นจะเป็นของลูกค้าที่อยู่ปัตตานีนะครับ ก็รอลูกค้ามาเอานะครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ลูกค้าซื้อมาเป็นทาซาว่า13 แรงนะครับ เป็นสตาร์ทกุญแจนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ ส่วนตัวนู้นนะครับจะเป็น Honda 9 แรงนะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเชียร์เป็น Honda 9 แรงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อ 13 แรงมาเป็นทาซาว่าเนี่ยเราก็ติดตั้งให้ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาเปรียบเทียบข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างการกระตุกเครื่องยนต์เนี่ยว่ามันจะกระตุกยากหรือง่ายยังไงนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยจะกังวลนะครับในเรื่องนี้ ส่วนตัวชุดระบบขับเคลื่อนที่ลงมาเนี่ย เราจะใช้เป็นมูเล่ทั้งสองแบบเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมูเล่ ตัวนี้ก็จะเป็นมูเล่นะครับ มูเล่ขับตรงลงมาเลย แล้วก็มีตัวด้านหลังสายพานนะครับ เราจะไม่ได้ใช้คลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ เพราะว่าเราอยากให้เวลาที่มันมี load หรือว่าเชือกพันหญ้าพันเนี่ย เวลามันพันใบมีดเนี่ย เราต้องการให้เครื่องมันดับ สายพานมันจะได้ไม่ฟรีทิ้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้คลัตช์แรงเหวี่ยง บางทีเราได้ยินเสียงแต่เครื่องหญ้ามันไม่ออกนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ คิดว่ารถมันไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูการกระตุกนะครับ ระหว่างเครื่อง Honda และทาซาว่านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Honda 9 แรงครับ จะเป็นกรอง 2 ชั้นนะครับ เป็นไซโคลนนะครับ ก็คือกรองอากาศเนี่ยมันจะมี 2 ชั้นนะครับ ก็คือมีกรองที่ เป็นหยาบนะครับ แล้วก็เป็นละเอียดที่เข้าไปด้านในครับ เดี๋ยวเรามาดูกระตุกนะครับ เครื่อง Honda เนี่ยข้อได้เปรียบก็คือมันจะมีลานกระตุกด้านหน้าเนี่ย มันจะทดรางไปให้นะครับ มันก็จะกระตุกได้ง่ายนะครับ ก่อนกระตุกเราก็บิดสวิตช์ไปที่ on นะครับ แล้วก็ดึงโช้คมานะครับ แล้วเราก็ดึงมาก่อนครับ แล้วเราก็ค่อยๆลากกระตุกนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ดันโช้คกลับนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะเร่งนะครับเราก็เร่งตรงนี้นะครับ ส่วน ทาซาว่าเดี๋ยวเราพามาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น2ระบบก็คือสามารถ กระตุกได้ นะครับ ด้วยมือแล้วก็มีสวิตช์สตาร์ทนะครับ อันนี้เราจะ กระตุกให้ดูก่อนนะครับ ก็บิดไปที่ on นะครับ แล้วก็ดึงโช้คมานะครับ แล้วก็ มีลานช่วยกระตุกเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือมันเบาสุดแล้วนะครับ แล้วเราก็เร่ง เดี๋ยวเราจะมา ทำสตาร์ทกุญแจให้ดูนะครับ สตาร์ทกุญแจก็คล้ายกันนะครับ ก็คือบิดไปที่ on ก่อน แล้วก็ดึงโช้คมาทางนี้นะครับ เปิดโช้คแล้วก็ปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ดันโช้คกลับ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ยเราก็จะต้องเอาตัวที่ชาร์จแบตนะครับมาชาร์จช่วยด้วยนะครับ เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ เป็น 9 แอมป์ ก็ลูกค้า จะลองเปรียบเทียบดูก่อนครับว่าจะใช้เป็นเครื่อง Honda หรือว่าเป็นทาซาว่า 13 แรงครับ แต่ถ้าในฝั่งผมเนี่ยผมชอบในส่วนของ Honda นะครับ เพราะว่าทาซาว่าเนี่ยผมก็มีนะครับ ผมก็ test เหมือนกัน แต่ว่าเครื่อง Honda เนี่ยข้อได้เปรียบของมันก็คือในเรื่องของความเสถียรนะครับ แล้วเรื่องของการจ่ายน้ำมันเนี่ยเวลาที่เรากระตุกสตาร์ทมันจะค่อนข้างกระตุกง่ายนะครับ เวลาที่เราใช้งานในช่วงระหว่างกลางที่แบตเตอรี่มันหมดหรือว่าเหตุฉุกเฉินที่เราจะจำเป็นต้องกระตุกเนี่ยเครื่องตัวทาซาว่าเนี่ยจะกระตุกยากกว่านิดนึงนะครับ ส่วนของ Honda เนี่ยแค่ลากมานิดหน่อยก็สามารถกระตุกได้ง่ายแล้วนะครับ ก็คือโดยส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ ส่วนเรื่องของราคาทาซาว่าเนี่ย ราคาคร่าวๆจะอยู่ประมาณ 9,000 แล้วก็มีแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ประมาณ 500-600 โดยประมาณก็อยู่ประมาณ 9,500 บวกลบ ตัวนู้นนะครับ Honda 9 แรง ก็จะอยู่ประมาณ 12,800 12,800 13,200 แล้วแต่สถานที่นะครับ แต่ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ 13,200 นะครับ ก็ท่านใด ดูรีวิวแล้วก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ว่าจะใช้เป็นแบบไหนก็ประมาณนี้ครับ